เขามีรอแป๊กด้วยนะอ๋อรอ
ใครคนอื่นใช่ไหมไอ้น็อตอ๋อไอ้น็อตไอ้นุชมันสนุกได้มันสามคนอะ
ไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้น็อต เออมันอ่ะ
มันมากเลย
เออ ไม่เอาแล้วปล่อยก็พอแล้ว
ไม่เอาไปด้วยนะยุ้ยไปนั่งคู่ลอง
มายุ้ยไปเลย
ไป
กูน้อยอ่ะ
ไม่ผมไม่เคยเล่น
ลอง ไปนั่งดูลองดูกับตุ๊ก
นั่ง นั่งแต่ไม่ขับ
เออ
นั่ง
พาไปสวิสวาหน่อย
เฮ้ยไม่เอากลัว
ก็ให้คุณตุ๊กนั่นแหละ
จะให้พาไปสวิสวัส
เอายุ้ยไปนั่งให้หน่อย
เขาบอกให้ไปลองนั่งสวิสวัสผมไม่เอากลัว
ไปนั่งกับคุณตุ๊กนั่นแหละดูเดี๋ยวคนขับเก่ง จะได้
แบบ20พอ
เอา20
น้อยไปเรือมันไม่อืด ผมจะขับเร็วก็กลัวอยู่ถ้าคุณตุ๊กขับเร็วก็
แล้วพี่จะเพื่อนไปไหนเล่า
เฮ้ยอย่าลืมดึงนั้นดึงนั้นไม่ได้
พ่อเดี๋ยวแม่เดี๋ยวนะ
ไปไหนพี่ทำอะไรพี่ทำอะไร
ไม่ทำอะไรแล้วอ่ะเมื่อกี้ถ่ายเต็มๆเลยป่ะ
เต็มพึ่งไม่เลิกเลยนี่ยังไม่เลิกเลยเนี่ย
เอากามกู
ไม่เลิก
เหลือกี่นาทีไม่รู้เนี่ย
ละโม
ไปเลยไปเลยไปเลย
เหลือกี่นาทีไม่รู้นะ
ไปเถอะไปเถอะ ไม่หมดหรอกก็เผื่อพิเศษ
ลุงบอกพรุ่งนี้เช้าเอาชั่วโมงเดียว
เอาให้หมดรอบไปเลยไม่ได้แล้วตุ๊ก
แล้วเราก็แหกปาก
สองคนเนี่ย
<laughs> ตุ๊กแกล้งแม่ละดูแหกปากลั่นเลยสองคน
ก่อนกลับมาหัวใจวายแล้วว่า
นัดเดี๋ยวกลับมาเฮ้ยพี่ตุ๊กทำยังไงเงี้ย
กลัวหล่นน้ำมาเลยล่ะ
ไปละไปละไปละ
โอ้ยนั่นแหละเร็วปื๊ดเลยนั่นแหละ
40 น็อตแล้วนะ
ที่ละขันยังไม่เนี่ยครึ่งหนึ่ง
ให้เปิดตัวแม่ปะพากันไปซน
ก็หัวใจวาย
<laughs>
นัดไปคุณตุ๊กเดี๋ยวเราสนุกดูว่า
แต่น้ำ
แต่รู้สะเทือนไส้เป็นไรป่ะ
มันอยู่ในน้ำไม่เป็นไรไง มันไม่เท่าไหร่น้ำอ่ะ